สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเฟิร์นเพชรยนต์ค่ะ
และนุ่นเพชรยนต์นะคะ วันนี้เราสองคนมาเป็นดูโอกันนะคะ ที่จะพาคุณลูกค้ามาชมรถอะไรเอ่ย
รถวีออส
โอ้โห บอกเลยว่าตอนนี้วีออสที่เพชรยนต์มีประมาณกี่คันคะเฟิร์น
เกือบ 20 คันได้ค่ะ
โอ้โห ตอนนี้มีเกือบ 20 คันแล้วบอกเลยใครที่กำลังตามหาวีออสอยู่เข้ามาที่เพชรยนต์ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเนาะ
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะคะคุณนุ่น
ราคาเริ่มต้นที่ 200,000 บาทนะคะ
200,000 เท่านั้นนะคะ
บอกเลยว่าเข้ามามีตัวเลือกให้เลือกเยอะมากๆเลย สามารถขอทดลองขับได้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะพาไปชมรถนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ค่ะ
ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทยนะคะ 68 แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ แล้วก็มีอีกสาขาหนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ไหนเอ่ย
ตั้งอยู่นะคะเลยหน้าปากซอยเสรีไทย 95 ไปนะคะ ก็คืออยู่ติดริมถนนใหญ่เลย
โอ้โห บอกเลยว่าใครที่ขับผ่านเส้นเสรีไทยนะคะ จะต้องเห็นเพชรยนต์อย่างแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าของเรานะคะมีรถให้เลือกมากกว่า 350 คันเลย
ค่ะ
โอ้โห ตอนนี้บอกเลยเหยียบ 400 แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามีการขยายพื้นที่อีกกว้างเลยนะคะ เพื่อรองรับนะคะ คุณลูกค้าหลากหลายแบรนด์เลยเนาะตอนนี้
ใช่ค่ะตอนนี้ก็คือเปิดโกดังรถที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีเลยนะคะ
ใช่แล้วมาหารถมือสองมาที่มินบุรีบอกเลยว่าเพชรยนต์ใหญ่ที่สุดแล้วตอนนี้
ค่ะไปเริ่มกันเลยดีกว่า
ไป ได้มาดูที่คันแรกคันนี้กันก่อนดีกว่า
ค่ะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Vios นะคะ 1.5e ปี 2016 ค่ะ
โอ้โห คันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะเฟิร์น
คันนี้นะคะราคาที่ตั้งขายนะคะ เพียง 375,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โห และที่สำคัญนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวท็อปด้วยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็แตกต่างจากตัวรองท็อปยังไงบ้างคะ
ก็คือในส่วนของโฉมหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นโฉมหน้าปี 2014 เนาะก่อนหน้า Minor Change เนาะตัวนี้นะคะ ตัวท็อปจะได้เป็นกระจังหน้าที่เป็นโครเมียม
โอ้โห
เส้นใหญ่แบบนี้เลยนะคะ
ใช่ มันก็จะดูเรียบหรูเนาะสไตล์แบบอารมณ์แบบออกแนวสปอร์ตนิดหน่อย
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้าจะได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์
ใช่ อันนี้ก็คือจะต่างจากตัวรองท็อปเลย ตรงที่ว่าได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ซึ่งตัวรองท็อปอันนี้จะได้เป็นแบบ multi-reflector เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวท็อปก็จะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ด้านล่าง
โอ้โห มีครบองค์ประกอบด้านหน้ากระจังด้านหน้าครบๆแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าอยากให้เข้ามาดูด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าได้ดูของจริงเนี่ยคือสวยสวยจริงๆเนาะ
ค่ะ มาเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของล้อคันนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดเนาะ รายละเอียดแบบเจาะลึกกันเลยว่าคันนี้จะมีอะไรกันบ้างเนาะ
ได้ เลย ก็คือเดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆตัวรถแล้วก็ออปชั่นภายในตัวรถกันเนาะ
ค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ล้อสเปคเดิมจากโรงงานเลยเนาะ
ทั้งสี่วงเลยเนาะได้เป็นล้อแม็กจากโรงงานและที่สำคัญนะคะคันนี้ได้ยาง
ใช่ค่ะ
Bridgestone ทั้ง4เส้นเลยนะคะ ซึ่งนี่นะคะได้ยางปี 2019 สัปดาห์ที่ 16 ด้วยนะคะคันนี้ อันนี้คือยางทั้ง4เส้นนะคะ เป็นยางปี
ค่ะ
2019 ทั้ง4เส้นเลยโอ้โห
ค่ะ เราไปชมภายในกันหน่อยไหมคะ
มาเดี๋ยวเข้าไปดูภายในตัวรถกันนะคะ เดี๋ยวให้เฟิร์นเข้าฝั่งนู้นเลย ในส่วนของคันนี้เราจะได้เป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะ อันนี้เป็นเบาะหนังเดิมๆเลยนะคะ คือค่อนข้างที่แบบว่าดูดีนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลย
คือบอกว่าคันนี้เจ้าของคนเก่าดูแลดีมากนะคะ เพราะว่าเบาะนะไม่มีรอยยับเลยนะคะ ไม่มีรอยขาดเลย
คือการใช้งานเขาน้อยมากๆเลยนะคะคันนี้
ค่ะ เดี๋ยวก่อนแอบเห็นคันนี้นะคะ เลขไมล์นะคะ เลขไมล์เพียง 80,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ
ใช่แล้วคือการใช้งานของเขาน้อยมากเลยนะคะคันนี้ อันนี้คือภายในเขาจะคุมโทนสีดำทั้งคันเลยเนาะคือสภาพเดิมๆทั้งคัน
ค่ะ
แต่ว่าคันนี้นะคะมีจุดไคลแม็กซ์อยู่ที่เจ้าของคนเก่ามีการติดตั้งเครื่องเสียงนี่ให้ดูกันใกล้ๆเลย
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้แบบว่าเพลงตึ๊บๆนะแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ
ใช่ โอ้มีแต่งมาให้พร้อมขนาดนี้
ค่ะในส่วนของแอร์นะคะคันนี้เป็นตัวท็อปนะคะเพราะฉะนั้นแอร์เขาจะต้องเป็นแบบออโต้นะคะแอร์เป็นออโต้เนาะและที่สำคัญเลยจะได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ
โอ้โหควบคุมจากพวงมาลัยได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดได้เลยนะคะ
ใช่แล้วโอ้โหอันนี้มีถุงลมคู่หน้ามีคันนี้มีแอร์แบ็กประมาณกี่ลูกเอ่ย
คันนี้มี2ลูกนะคะก็คือทั้งคนขับแล้วก็ตัวด้านข้างคนขับค่ะ
โอ้โหนะคะคันนี้คือจะบอกว่าเป็นตัวท็อปที่แบบออปชั่นภายในนะคะค่อนข้างเต็มนะคะและที่สำคัญมีของแถมมาจากเจ้าของคนเก่าก็คือเป็นเครื่องเสียงนั่นเองไปเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันบ้างดีกว่าเนาะจะบอกว่า Vios นะคะเรามีหลายโฉมมากเลยตั้งแต่ปี 2010 2011 ขึ้นมาจนถึงปี 2018 เลยเนาะ
และขอนำเสนอคันนี้อีกหนึ่งคันค่ะคันนี้นะคะเป็นโฉม
โอ้โห
minor change แล้ว
โอ้โหคันนี้เป็นโฉมล่าสุดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นโฉมล่าสุดเลยนะคะคันนี้นะคะเป็น Toyota Vios นะคะ 1.5J นะคะคันนี้เป็นรถปี 2018 นะคะ
โอ้โหปี 2018 แล้วนะคะคันนี้รถเพิ่งไม่กี่ปีเองเหมือนได้ป้ายแดงเลยคันนี้
ค่ะ ค่ะ
ราคาขายอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
ราคาขายนะคะอยู่ที่ 365,000 บาทนะคะ
โอ้โห 365,000 บาทโอ้โหอันนี้คือประหยัดจากป้ายแดงหลายแสนอยู่เนาะ
ค่ะ
โอ้ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ 6,000 ถึง 7,000 บาทเท่านั้นเองนะคะคุณลูกค้าแล้วถ้าสมมติอยากซื้อคนเดียวนี้รายได้ต้องประมาณเท่าไหร่
คันนี้นะคะรายได้ 15,000 บาทขึ้นไปนะคะลูกค้าซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำค่ะ
โอ้โห 15,000 บาทเองนะคะคุณลูกค้าสามารถซื้อคนเดียวจบอย่างแน่นอนเลยนะคะแล้วอันนี้คือแตกต่างจากตัวเมื่อกี้ที่เราพาไปดูอย่างไรกันบ้างคะ
แตกต่างกันที่ตัวโฉมค่ะตัวโฉมด้วยนะคะเพราะว่าคันนู้นจะเป็นก่อนคันนี้จะเป็นโฉมล่าสุดโฉมไม้นั่นเชงนะคะ
โอ้โห
จะได้กระจังหน้าที่แตกต่างกันนะคะก็คือกระจังหน้าเขานะคะจะออกแบบออกมาให้ดูล้ำสมัยมากขึ้นนะคะ
ใช่แล้ว ให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นเนาะอันนี้กระจังด้านหน้าก็จะเป็นแบบ
ค่ะ
piano black แบบนี้เลยนะคะที่แบบ จะดูแบบดุๆนิดนึงให้ดูแบบอารมณ์ อารมณ์รถสปอร์ตแหละตอนนี้พยายามแบบให้มันดูทันสมัยออกแนวสปอร์ตรถแบบ
ค่ะ ให้ดูแบบดุดุดุขึ้นหน่อยเนาะ
ใช่ ก็คือให้เปลี่ยนโฉมให้ทันสมัยตามยุคสมัยไปนั่นเองโอ้โหเพราะ
ในส่วนของไฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว J เนาะก็จะได้เป็นไฟธรรมดาเนาะหรือที่เรียกว่าไฟแบบ multi reflector นะคะ
ใช่แล้วแต่ว่าคือการออกแบบของเขานะคะก็ให้ดูโฉบเฉี่ยวนะคะเพราะว่ามีชุดโคมไฟด้านหน้าที่ค่อนข้างใหญ่นะคะเพื่อแบบว่าส่องสว่าง ในยามขับขี่เลยเนาะ
ป่ะเราไปชมเนาะ
ไปพาเดินดูคันอื่นกันบ้าง
คันต่อไปกันดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ
ใช่แล้วคือตอนนี้มี Vios ให้เลือกค่อนข้างเยอะมากๆเลย
และสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากเจาะลึกนะคะ เจาะลึกเป็นคันๆไปนะคะ ติดต่อแอดมินเลยนะคะติดต่อน้องเฟิร์นหรือน้องนุ่นได้เลยนะคะ
ใช่แล้ว
เราจะสามารถรีวิวเนาะ
ใช
คันต่อคั่นสดๆ เจาะลึกให้คุณลูกค้าได้เลยนะคะ
ก็คือจะรีวิวเป็นคันๆให้ลูกค้าดูกันไปเลยนะคะหรือว่าสามารถวิดีโอคอลดูรถของจริงก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อมาถึงโฉมนี้กันบ้างอันนี้รถปีอะไรเอ่ย
คันนี้นะคะเป็นรถปี 2016 ค่ะ เป็นตัว 1.5e นะคะ
ตัว E อีกแล้วนะคะ
ก็จะแตกต่างจากคันแรกที่ว่าเป็นตัวท็อปเนาะ
เป็นตัว G ใช่ค่ะได้เป็นตัวท็อป
กระจังหน้าตรงนี้จะแตกต่างกันนะคะ ถ้าเป็นตัว E นะคะ ตรงนี้จะเป็นโครเมียมเส้นเล็กๆนะคะ
นี่
เส้นเดียว
ใช่จะมีแค่เส้นเล็กแค่ตรงนี้แต่เมื่อกี้ตัวท็อปคือตรงนี้เป็นโครเมียม
ค่ะ เป็นคิ้วเลยนะคะ
ใช่ ก็คือให้เห็นกันข้างหน้าเลยว่าต่างกันตรงนี้และแล้วก็มีออปชั่นภายในก็ที่ต่างกันด้วยนะคะ
ค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ตั้งราคาขายอยู่ที่ 359,000 บาทนะคะ
359,000 บาทบอกเลยว่า ถูกจริงๆยิ่งล็อตนี้เข้ามานะคะโอ้โหมีตัวเลือกให้คุณลูกค้าเลือกได้เยอะเลย
ค่ะ สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ
ใช่เลยออกรถ0 บาทเท่านั้นเองนะคะคุณลูกค้าโอ้โหคือ คุ้มใครที่มาเพชรยนต์นะคะบอกเลยไม่ผิดหวังได้รถสวยๆกลับไปและที่สำคัญสภาพเดิมน็อตไม่ขยับโอ้โหรถนางฟ้าอย่างแน่นอน
ค่ะ คือเพชรยนต์นะคะจะยืนหนึ่งนะคะ เรื่องไม่มีจะรับประกันเนาะไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำและการกอไม้แน่นอนนะคะ
โอ้โหสามารถนำแฟนเพจนะคะไปเช็คที่ศูนย์ได้ทุกคันเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ไปคันที่3กัน
ไป เปลี่ยนรถให้ดูกันบ้างเนื่องจาก Vios ของเรามีหลายคันโหอยากจะพาเจาะลึกทุกคันแต่ด้วยกับเวลาจำกัดนะคะก็จะพาชมคร่าวๆก่อน
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ก็จะเป็น Toyota Vios 1.5e คันนี้ก็เป็น รถปี 2016 เช่นกันนะคะ
โอ้โหปี 2016 อีกแล้ว
ราคาเดิมราคาเดียวที่ 359,000 บาทค่ะ
โอ้โห 359,000 บาทบอกเลยว่ามีถ้าเรทราคานี้ปีนี้มีให้เลือกหลายคันมาดูกันว่าอาจจะ เป็นที่เลขทะเบียนหรือเปล่าลูกค้าชอบไหมถ้าชอบบอกเลยว่ารีบตัดสินใจเพราะว่า
ลูกค้าสนใจคันไหนก็แคปเลยเนาะ
ใช่แคปหน้าจอมาเลยบอกสนใจคันนี้ใช่แล้วนะคะมีโปรโมชั่นของแถมมากมายสามารถทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้เพื่อติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะอ่ะมาคันนี้กันบ้าง
ติดต่อแอดมินเลย ไปชม คันนี้นะคะสีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะคะจัดเป็น
โอ้โห
Toyota Vios นะคะคันนี้เป็น 1.5e ปี 2015 นะคะ
โอ้โหสีดำไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆ
ใช่ค่ะคันนี้นะคะตั้งขายเพียง 350,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โหสีดำนะคะนานๆจะเข้ามาทีและที่สำคัญเพิ่งจะหลุดเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นและที่สำคัญขายอยู่ที่
ค่ะ
350,000 บาทเนาะ
350,000 ค่ะเหมือนว่าคันนี้น้องนุ่นจะรีวิวไปแล้วนะคะ
ใช่แล้วสามารถเข้าไปดูในช่อง YouTube ของเพชรยนต์ได้เลยอันนี้คือนุ่นรีวิวไว้ให้ดูทั้งรอบๆตัวรถและภายในตัวรถเรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะมา
ไป โหด้วยกับ Vios ของเรามีเยอะเดี๋ยวจะพาเดินดูไปเรื่อยๆเลยมีทุกโฉม
อันนี้ก็จะเป็นปี 16 นะคะเป็นตัว 1.5e เช่นกันนะคะราคาอยู่ที่
ค่ะ
350,000 บาทขอโทษค่ะคันนี้ราคาอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ
โอ้โหเกือบจะได้กำไรแล้ว
<laughs>
ลดราคาให้อีก 1,000 บาทนะคะตั้งขายอยู่ที่ 349,000 บาทโอ้โหไปมีอีกหลายคันให้ชมมีหลายสีด้วยนะคะตอนนี้นานๆจะหลุดเข้ามาทีและที่สำคัญมีสีขาวด้วยใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูอดใจรออีกสักครู่
ลูกค้าจ๋าคันนี้นะคะก็เป็น 1.5e ปี 2016 ค่ะราคาเดิมอีกเช่นกัน 359,000 บาท
50,000 โอเค คันนี้ 359,000 บาท
ลูกค้าจำราคาแล้วก็เลขทะเบียนไว้นะคะในส่วนของราคาที่แตกต่างกันนะคะอาจจะเป็นด้วยปีนะคะหรือเลขไมล์นะคะก็คือราคาอาจจะขยับขึ้นขยับลงนิดหน่อยนะคะ
ปีรถ แล้วก็ ใช่ จะมีทั้งปี เลขไมล์แล้วก็รุ่นรถเนาะไม่ว่าจะเป็นตัว
ค่ะ
J ตัว G ตัว E อย่างนี้มีหลายตัวเลยสามารถแคปป้ายทะเบียนมาเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ
ตัว ค่ะ
อ่ะไปเราไปดู Vios ตัวอื่นกันบ้างโอ้โหมีให้เลือกเยอะเลยอ่ะมาดูโฉมตัวนี้กันดีกว่าแบบที่แฟนๆรออยู่แบบนี้
ถามว่าเพชรยนต์นะคะมีรถราคาเบาไหมมีนะคะคันนี้นะคะก็เป็น
ใช่
Toyota Vios 1.5e นะคะแต่คันนี้เป็นรถปี 2013 นะคะ
โอ้โหรถปี 13 อันนี้เป็นโฉมหน้านี้คือโฉมสุดท้ายแล้วใช่ไหมโอ้โห
ใช่ค่ะโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉม
minor change ปี 14 เนาะ
ใช่
ก็คือปี 13อะค่ะเขาจะเหยียบ2โฉมเลยก็คือโฉมนี้กับโฉมล่าสุดที่พาเดินไปดูเมื่อกี้เลยเนาะ
อันนี้ที่เขาเรียกว่าโฉมหน้ายิ้มใช่ไหมคะที่เป็นภาษาชาวบ้านเนาะ
ใช่นี่มันจะยิ้ม ใช่ยิ้มแบบนี้เลยยิ้มกว้างๆตาหวานๆแบบนี้
เขาจะยิ้มสวยแบบนี้เลยนะคะกระจังหน้า ตาเยิ้มๆหน่อย
โอ้โหคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคาตั้งขายนะคะเพียง 260,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ
โอ้โห 260,000 บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะคุณลูกค้า
ใช่ค่ะถามว่าลดราคารถปีต่ำนะคะเลขไมล์เขาเท่าไหร่อยากรู้ไหม
โอ้โหนี่มาให้ดูกันใกล้ๆเลยรถปี 13 นะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่
146,000 กิโลเท่านั้นเองถ้าเฉลี่ยนะคะเฉลี่ยรถกี่ปีแล้วเนี่ย
146,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง โอ้โหรถประมาณ 7-8 ปีคันนี้
ค่ะถือว่าใช้งานหลักหมื่นกิโลเท่านั้นต่อปี
ใช่หมื่น ต้นๆเองไม่ถึง 20,000 แน่นอนและที่สำคัญนะคะคันนี้เป็นรถ2ระบบนะคะก็คือเป็นทั้งเบนซินด้วยแล้วก็เป็นรถแก๊สด้วยใช่
ค่ะ เป็นรถแก๊สด้วยสำหรับลูกค้าที่ถามหาเนาะลูกค้าที่ชอบประหยัดเนาะก็แนะนำเป็นคันนี้เลย
เนาะเพราะด้วยกับตอนนี้น้ำมันมีการปรับเรทราคาขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นรถทางเลือกให้กับคุณลูกค้านะคะให้ใช้ 2ระบบเลย
ค่ะ
และที่สำคัญประหยัดน้ำมันไปได้อีกหลายบาทเลย
ค่ะ
อ่ะไปดู
เอาคันนี้หน่อยไหมเอาคันนี้หน่อยไหม
โอ้โหมีวีออสให้เลือกค่อนข้างเยอะอ่ะเดี๋ยวเอาคันนี้ก่อนดีกว่ารถมีให้เลือกเยอะจริงๆนะคะตอนนี้วีออส
เอาคันไหนดี คันนี้ก็เป็นโฉมปี 2014 เนาะเป็น
ใช่
1.5e คันนี้เป็นปี 2016
ปี 2016 อีกแล้วตั้งขายที่เท่าไหร่คะคันนี้
ราคาเดียวราคาเดิมค่ะ 359,000 บาทค่ะ
ราคาเดิมมาอีกแล้ว 359 นะคะปี 16 ตั้งขายอยู่ที่ 359 ไปมีให้เลือกเยอะจริงๆทั้งแถวหน้าแถวหลังโอ้โหใครที่กำลังตามหาวีออสนี่บอกเลยมาไม่ผิดหวังเดินดูแบบชื่นใจเลยตัวเลือกเยอะ
คันนี้น่าสนใจค่ะคันนี้น่าสนใจมากเพราะเลขไมล์หลักหมื่นค่ะ
โอ้โหวีออสหลักหมื่นปีอะไรคะ
ปี 2016 ค่ะ
ปี 16 อีกแล้วนะคะคันนี้
ค่ะคันนี้เป็นตัว 1.5e เป็นรถปี 2016 นะคะ
ตั้งขายที่เท่าไหร่คะคันนี้
359,000 บาทค่ะ
359 มาอีกแล้วนะคะบอกเลยปี 16 ตอนนี้เยอะตอนนั้นเข้ามาประมาณกี่คันคะที่แบบปี
ค่ะ
16 เข้ามาพร้อมกันเลย
โอ้10 กว่าคันได้นะคะ
ใช่ 10 กว่าคันซึ่งตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะคะมีลูกค้าเข้ามาจับจองกันค่อนข้างเยอะสำหรับใครที่กำลังมองหาโฉมนี้นะคะรีบเข้ามาดูมาจับจองเป็นเจ้าของนะคะเครดิตดีฟรีดาวไปเลย
ค่ะ
ไปดูคันต่อไปกันบ้างนะคะ
คันนี้สวย
โหตอนนี้คือมีวีออสสีบรอนซ์เงินให้คุณลูกค้าได้เลือกคือเยอะเยอะจริงๆ
ค่ะ คันนี้จะได้ภายในอยากให้เห็นภายในนะคะคันนี้
ป่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมแบบนี้เลย
ค่ะคันนี้จะได้เป็นสีทูโทนนะคะภายในนะคะ
ดู ใช่ ดูแบบออกแนวหรูหรา
ค่ะ
สวยมากคันนี้ข้างในเขาจะเป็นคุมโทนแบบสีครีมตัดกับสีเทานะคะแบบ อารมณ์รถสปอร์ตแต่เรียบแต่หรูเนาะคันนี้
ใช่สวยมากเลยอะ ปกติคันที่ผ่านมาคือภายในจะได้เป็นสีดำเนาะแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นใช่จะได้เป็นคันที่ผ่านมาคือจะเป็นเบาะผ้าเนาะด้านในก็เป็นดำดำล้วนแต่ว่าคันนี้ก็จะเป็นสีทูโทนสีดำแต่กับสีเบจเนาะเราก็จะได้เป็นเบาะหนัง
ใช่จะได้เป็นเบาะผ้าใช่ไหม ใช่เบาะผ้าสีดำ ใช่
เบาะหนังไม่ธรรมดานะจ๊ะบอกเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าเป็นเบาะหนังนะคะที่มีรูระบายอากาศนะคะ
โอ้โหระบายความร้อนดีมาก
ค่ะระบายความร้อนได้ดีนะคะได้ดีกว่าเบาะหนัง
ที่ไม่ได้มีรูใช่ไหม
ใช่ใช่ แล้วก็สภาพเบาะนี่คือใหม่มากไม่มีรอยยับไม่มีรอยขาดใช่ค่ะภายในคือสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งาน100%เลยนะจ๊ะ
กิฟเหมือนได้เบาะใหม่เลยอันนี้ วีออสนี่คือมีเกียร์ออโต้อย่างเดียวเลยไหมคะหรือว่ามีเกียร์กระปุกด้วยเอ่ย
เกียร์ธรรมดาก็มีนะคะแต่ว่ามันจะค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงเนาะตอนนี้
เนาะ โอ้โหและยิ่งด้วยกับสถานการณ์โควิดปัจจุบันนะคะอยากให้ลูกค้านะคะใช้รถส่วนตัวเพื่อลดการแพร่กระจายเชื้อโรคเนาะ
ใช่ค่ะ
หันมาใช้รถส่วนตัวดีกว่าเพื่อคนที่เรารักและครอบครัวของเรา
ถามว่าราคาการผ่อนตอนนี้ถือว่าหนักไหมไม่หนักเลยนะคะบอกเลยนะคะว่า
ใช่
ลูกค้าเสียเงินนั่งแท็กซี่เนาะ
ใช่
วันหนึ่งก็หลายร้อยบาทเนาะ
เนอะต่อรอบเนอะประมาณไม่ต่ำกว่า100
ใช่ค่ะถ้าเราเอาอัตราการผ่อนเนาะไปเฉลี่ยในแต่ละวันเนาะ
ใช
บางที่อาจจะถูกกว่าค่าแท็กซี่ด้วยเนาะแล้วก็ปลอดภัยด้วยเป็นรถที่เราขับเองคนเดียวเนาะไม่ได้
ใช่ ใช่ เราเสีย
โดยสารร่วมกับใครนะคะ
ปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าด้วยกับเราใช้คนเดียวมีแค่คนในครอบครัวของเราโอ้โหยังไงก็ลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคได้เป็นอย่างดีเลย
แล้วก็ด้วยในสถานการณ์โควิดตอนนี้เนาะค่อนข้างที่บางพื้นที่เป็นพื้นที่เสี่ยงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ลูกค้าจ๋าอยู่ต่างจังหวัดออกได้ไหมคะคุณนุ่น
ออกได้นะคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็คือทุกจังหวัดเลยนะคะ
ใช่ลูกค้าไม่สะดวกมาดูรถสามารถโอนจองมาได้เลยนะคะ
โอนจองแล้วก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ไปหาถึงหน้าบ้านเลยนะคะไม่พอนะจ๊ะลูกค้าจ๋าไม่สะดวกลงมารับไม่เป็นไรจ้ะ
ใช่แล้ว เรามีบริการส่งรถสไลด์ด้วยนะคะส่งถึงหน้าประตูบ้านเลย
โอ้โหสะดวกสบายมากจริงๆเลยนะคะ
ใช่ตอนนี้คือบริการทุกระดับเพื่อให้คุณลูกค้าเกิดความประทับใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ
มาเดี๋ยวเราไปชมค่ะคันต่อไปกัน
ไป โอ้โหวีออสเยอะจริงๆประทับใจที่นี่มากเลย
คันนี้นะคะคันนี้ลูกค้าจ๋า จำป้ายทะเบียนให้ดีๆนะคะ ลูกค้าจ๋าคันนี้นะคะเป็น Toyota Vios นะคะ 1.5e เป็นรถปี 2016 เนาะ
16 อีกแล้ว
ค่ะราคาเท่าไหร่นะคะคุณนุ่น
คันนี้ตั้งขายอยู่ที่
359,000 บาท
โอ้โห 359,000 บาทอีกแล้ว
แต่ที่เน้นย้ำเลยให้จำป้ายทะเบียนไว้เพราะว่าคันนี้เลขไมล์เพียง 80,000 กิโล
โอ้โห 80,000 เท่านั้น เลขไมล์น้อยที่สุดในปี 2016 เลยไหมคะ
ใช่ค่ะเลขไมล์เพียง 81,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะบอกเลยว่าคันนี้นะคะ
ใช่ครับ
เห็นแล้วต้องรีบจับรีบจองกันเลยเนาะ
ใช่ลูกค้าไม่มั่นใจนะคะว่าไมล์แท้หรือเปล่าก็ไมล์มาหรือเปล่าสามารถนำแผ่นเพจไปตรวจที่ศูนย์ได้เลยนะคะว่ารถคันนี้เช็คระยะล่าสุดเมื่อตอนกี่กิโลเอาไปเช็คได้เลย
ของเรานะคะจะยืนหนึ่งเลยเนาะถ้าไมล์เยอะนะคะก็ขายในไมล์เยอะเนาะ
ใช่ขายตามไมล์แท้เลย
ใช่ถ้าไมล์น้อยเราก็ขายไมล์น้อยไม่มีการกอไมล์นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ เพราะว่าถ้าลูกค้ามารู้ที่หลังนะคะโอ้โหจะรู้สึกแบบไม่สบายใจเนาะก็อยากแบบขายรถที่แบบสบายใจทั้งเราแล้วก็คุณลูกค้าด้วย
ค่ะ แล้วก็ลูกค้าที่ซื้อไปก็คือประทับใจแล้วก็สามารถบอกต่อให้เราได้เนาะ
ใช่แล้วนะ
ไปอีก2คันข้างหน้าดีกว่า
โอ้โหสีบรอนซ์เงินนี่ เยอะจริงๆนะคะเพราะว่าสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาค่อนข้างง่ายใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้โหนี่
ในส่วนของ2คันนี้
ใช่
อยากให้เห็นข้อแตกต่างคุณนุ่นมาอยู่ตรงกลางเลย
โอ้โหนี่2คันนี้นะคะนี่ให้ดูกันชัดๆเลยอันนี้เป็นโฉมตั้งแต่ปี 13 ขึ้นมาจนถึงปี 2017 พอปี 17 เขาจะเปลี่ยนมาเป็นโฉมนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่เวลาเปลี่ยนยุคสมัยเปลี่ยนมีการเปลี่ยนโฉมให้ดูทันสมัยดูดีมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับคันนี้เป็นปี 2016 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 359,000 บาท และคันนี้ปีอะไรเอ่ย
คันนี้นะคะเป็นปี 18 นะคะปี 18 แต่คันนี้เป็น 1.5J นะคะ 1.5J
อ๋อนี่เป็นตัว J
ค่ะก็จะเป็นตัว standard เริ่มต้นนะคะ
ใช่แล้ว
ตั้งขายนะคะที่ราคา 370,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ
โอ้โห ห่างจากคันนี้ประมาณ 20,000 หมื่นประมาณ
ค่ะ
19,000 นะคะสองคันนี้ห่างกันแค่ประมาณ 19,000 เท่านั้นเอง
แล้วที่สำคัญคันนี้นะคะ ดูป้ายทะเบียนไว้เลยนะคะคันนี้มีเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะคะเลขไมล์เพียง 50,000 นะคะ 57,000 กิโลเท่านั้นเอง
โอ้โห เลขไมล์แตะ 50,000 นะคะคุณลูกค้าการใช้งานน้อยจริงๆคันนี้
ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าดูไว้นะจ๊ะ 57,000 กว่ากิโลนะคะตั้งขายอยู่ที่ 370,000 บาทได้รถปี 2018 ไปใช้เลยนะคะ
ใช่แล้วตอนนี้คือมีลูกค้าที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นนะคะ เหมือนแบบเพิ่งเริ่มทำงานได้สักปี 2 ปี อยากได้ Vios ตัวโฉมใหม่นะคะ ไปแต่งแบบแต่งซิ่งเลยนะคะแนะนำเป็นคันนี้ได้ทั้งไมล์น้อยราคาถูกนะคะ
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
คุ้มจริงๆ
แล้วก็ข้อดีนะคะของ Vios นะคะก็คือของเขาเนี่ยจะมีอัตราการผ่อนที่ไม่แพงนะคะ
ใช่ ประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะเลย
แล้ว ใช่ค่ะแล้วราคานะคะไม่สูงจนเกินไปเนาะ
ใช่ ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 เองนะคะตอนนี้
ค่ะ ไม่พอนะจ๊ะลูกค้าจ๋าของเขานี่ค่าซ่อมบำรุงง่ายมาก
ใช่ และที่สำคัญมีศูนย์บริการทั่วประเทศรองรับ
ค่ะ ใช่เคยดูจากยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะเขาบอกว่าถ้าช่างในประเทศไทยซ่อม Vios ไม่ได้นะคะต้องเลิกเป็นช่างเลยนะคะ
ใช่ต้องปิดอู่ไปเลยนะคะ
<laughs>
บอกเลยว่าใครไม่มีอะไหล่ Vios หรือแบรนด์โตโยต้านะคะ
ค่ะ แล้วก็อะไหล่เขาเนี่ยหาง่ายมากนะคะทั้งมือห่
ขาดทุน ใช
นึ่งมือสองของแท้ของเทียมเนาะ
ใช่แล้ว
แล้วราคาก็ไม่สูงจนเกินไปอ่ะเดี๋ยวเราไปชมอีกคันหนึ่งกันดีกว่า
เนาะ ป่ะ โอ้โห คันนี้ Vios สีขาวไฮไลท์เลย คันนี้มีชุดแต่งรอบคัน
ค่ะแล้วคันนี้นะคะเป็นรถปี 2011 นะคะ
โอ้โห
ตั้งขายที่เท่าไหร่นะคะคุณนุ่น
โอ้โห คันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 239,000 บาทนะคะ
239,000 บาท
คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้า
สำหรับเอาใจคนงบน้อยสักหน่อยเนาะ
ใช่แล้วนะโอ้โห
คันนี้นะคะ เงินเดือนนะคะ
คันนี้นะคะ เงินเดือนประมาณ 10,000 บาท สามารถซื้อคนเดียวได้อย่างแน่นอนนะคะ ยิ่งถ้าเป็น 12,000 บาทขึ้นไปนะคะ จบแบบสวยๆ
จบเลย
ใช่สามารถรอรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะโอ้
ค่ะ ค่ะ ของเรานะคะเน้นย้ำอาชีพสักหน่อยเนาะถ้าเป็นพนักงานสลีปนะคะหรือข้าราชการนะจ๊ะลูกค้าจ๋าจัดไฟแนนซ์3ชั่วโมงเอารถกลับบ้านไปเลย
ใช่ มาตอนเช้ามาดูรถถึงให้เดินดูไปเลยครึ่งวัน จัดไฟแนนซ์ช่วงเที่ยงตอนเย็นรับรถกลับบ้านได้เลย โอ้โหเพราะว่า
ใช่สะดวกมากแล้วก็ไวด้วย
รถของเพชรยนต์นะคะ รองรับนะคะ ก็คือเป็นรถที่พร้อมใช้งานนะคะ มีการปรับสภาพสู่ถึงมือคุณลูกค้าอย่างแน่นอน
ค่ะลูกค้าเดินเข้ามาจิ้มปุ๊บเอารถกลับได้เลยนะคะบอกเลย
ใช่ ก็คือโอ้โห คือมีการตั้งขายคือแบบพร้อมออก
<laughs> ก็คือพร้อมใช้งานแล้ว 100%
ใช่ มา ใช่ ที่นี่คือมีไฟแนนซ์รองรับค่อนข้างเยอะนะคะ ด้วยกับเป็นบริษัทใหญ่
ค่ะ
มีธนาคารต่างๆมาปล่อยสินเชื่อให้เรา
ค่ะมีถึงเกือบ10ไฟแนนซ์เลยเนาะ
โอ้โห ใช่ อ่ะ ทีเด็ดของคันนี้เลย เขาได้ชุดแต่งรอบคัน นี่ดูมีสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ตกแต่งมาให้พร้อมเป็นที่เรียบร้อยขนาดนี้ โอ้โห แค่ได้สเกิร์ตรอบคันนี่คือหล่อแล้วนะคะ และที่สำคัญนี่ มีการติดคิ้วกันศาสตร์มาให้รอบคัน ติดตั้งฟิล์มพร้อมใช้งานมาก นี่ด้านหลังก็จะมีในส่วนของสปอยเลอร์นะคะ นี่สเกิร์ตโอ้สเกิร์ตรอบคันนี่คือแบบทีเด็ดเลยนะ สวยจริงๆวีออสคันนี้คือเป็นสีขาวเดิมเนาะ
ค่ะสีขาวเดิมแล้วที่สำคัญคือคันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดา
ใช่ โอ้โหขับสนุกมาก
นะคะ ค่ะลูกค้าจ๋าใครที่กำลังหา Vios เกียร์ธรรมดาบอกเลยคันนี้เลยนะคะ
ใช่ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะคะ เพราะตอนนี้คือที่หาง่ายน่าจะเป็นออโต้เนาะ
ค่ะ
โอ้โห นานๆจะหลุดเข้ามาที
เดี๋ยวเราไปชมภายในหน่อยไหมภายในว่าจะสวยขนาดไหนเนาะ
ไปดูภายใน โอ้โห รถประมาณ 10 ปี ถึง 10 ปีไหมคันนี้
โอ้โหภายในก็คือแบบสะอาดหรูหรามากดูจากพรมนะคะพรมสวยมากเลยนะคะเราแถมให้ไปกับรถเลยเนาะ นี่คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ
เจ้าของคนเก่าเขาค่อนข้างรักรถนะคะคันนี้มีการดูแลรักษาที่ดีมากเลย
ค่ะ ค่ะเบาะไม่มีรอยยับไม่มีรอยขาดเลยนะคะได้เบาะผ้าเนาะเบาะผ้าระบายแบบระบายสวยๆเลยเนาะตกแต่งโดยเป็นรอยอะไรรอยฉลุเนาะเป็นรอยฉลุ
ใช่ คือแบบช่วยระบายความร้อนออกมาให้ไวขึ้น
เรามาชมอีกหนึ่งคันนะคะนางเอกของเราเลยดีกว่านะคะ
โอ้โห วีออสีขาวอีกแล้ว
สำหรับคันนี้นะคะเป็นรถสีขาวนะคะ Vios สีขาวหลายๆคนตามหาอยู่นะคะ
ใช่แล้ว
คันนี้นะคะเป็น Toyota Vios 1.5e นะคะเป็นรถปี 2015 นะคะ
คันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
ราคาอยู่ที่ 345,000 บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าจ๋า
โอ้โห 345,000 บาท คันนี้ถูกมากเลย
ค่ะคันนี้ถูกเกือบที่สุดเลยเนาะถ้าเป็น่โฉมนี้นะคะ
ใช และที่สำคัญได้เป็นสีขาวด้วยสีเดิม
ค่ะ
อันนี้สีเดิมๆเลยนะคะ
ค่ะ สภาพคือสวยงามน่าใช้มากไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ไปดูภายในตัวรถคันนี้กันบ้าง รถภายนอกเป็นสีขาวแต่ภายในของเขานะคะ คุมโทนสีดำเลยนะคะ ให้ดูตัดกับข้างนอกมากๆเลย
ค่ะภายในคือสะอาดมากๆเลยนะคะแล้วอยากให้เห็นจ้ะ ลายเบาะที่สวยมากเลยนะคะได้ลายกราฟิกด้วยได้เส้นสีฟ้านะจ๊ะลูกค้าจ๋าสภาพเบาะใหม่แบบนี้เลยนะจ๊ะได้ผ้ากำมะหยี่นะสวยๆเลยนะคะลูกค้า ก็คือภายในนี่คือแบบหอมกลิ่นใหม่มากๆเลยอ่ะ
ใช่ โอ้โห นี่ ตั้งแต่คอนโซลด้านหน้าเขาก็คุมโทนสีดำแบบนี้นะคะ มีการตกแต่งด้วยนี่ สีเทานะคะ โอ้โห ทุกอย่างนะคะ เดิมๆจากโรงงานตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตเลยนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเปลี่ยนโฉมอะไรมาทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะรถของเพชรยนต์นะคะ เน้นรถเดิม เลขไมล์แท้นะคะ น็อตไม่ขยับอย่างแน่นอนเลยเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาลูกค้าไปดูรถคันไหนต่ออีกบ้าง โอ้วีออสที่นี่คือ ประทับใจชอบจริงเยอะมาก
สวยมากเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ วีออสนะคะ บอกเลยเปิดโกดัง วีออสนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมินบุรีเลยนะคะ
ใช่แล้วโอ้โหล่าสุดนี้ที่เข้ามาก็คือ Vios ปี16ใช่ไหมประมาณ15คันนะแล้วก็นานๆรวมๆกัน
ค่ะ แล้วก็รวมทั้งหมดอะเกือบ30 คันได้เลยนะคะคุณนุ่น
ใช่ถ้าคือเอา Vios มารวมกันทีเดียวนี่ประมาณ30คันได้เลย
ค่ะ
ทั้ง Vios ทั้งอันติคือมีให้เลือกเยอะมากเลยเนาะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับเดี๋ยวก่อนเราจะจากกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอฝากก่อนนะคะ <laughs> เอกสารยังไงบ้างนะคะ คุณนุ่น
ก็ในส่วนของพนักงานบริษัทนะคะเราก็จะใช้ในส่วนของบัตรประชาชนนะคะสำเนาทะเบียนบ้านสลิปเงินเดือนหรือว่าหนังสือรับรองแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
statement ย้อนหลัง6เดือนนะคะ
สามารถออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นนะคะ
ใช่
อาชีพอิสระนะคะ หรือว่าพ่อค้าแม่ค้านะคะ
ใช่
หรือจะเป็นพวกพนักงานบริษัทเนาะ แล้วก็สามารถออกได้นะคะ
ใช่ อาชีพค้าขายหรือว่าขับแท็กซี่ทุกอย่างรองรับทุกอาชีพให้เป็นที่เรียบร้อย
ขับวินมอเตอร์ไซค์ออกได้ไหมก็ออกได้นะคะ
ออกได้นะคะมีเอกสารครบสามารถตรวจสอบที่ทำงานได้นะคะออกได้อย่างแน่นอน
บอกเลยนะคะตอนนี้
ยิ่งถ้าลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลย
ค่ะ จัดยอดได้เต็มเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋า
ใช่แล้ว
และสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปของเราสองคนนะคะ มีโปรโมชั่นให้อย่างแน่นอนนะคะ
ใช่เลย
โทรมาหาแอดมินนะคะ ติดต่อคุณนุ่นคุณเฟิร์นเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าเราจะให้โปรโมชั่นสิทธิพิเศษนะคะกับคุณลูกค้าเลยโดยที่ไม่เหมือนคนอื่นเลยเนาะ
ใช่แล้ว
ค่ะ แล้วก็ก่อนจากกันวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจน้องนุ่นน้องเฟิร์นด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะ
และสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าเราสองคนจะพาคุณลูกค้าไปดูรถอะไร
มี EP หน้าแน่นอนนะคะ
ใช่แล้ว
สำหรับวันนี้นะคะ
<laughs>
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย